ปรากฏว่าเข้ามาในเขตอุทยาน แห่งชาตินี้ ผมก็พยายามจะเก็บภาพตามข้างทาง ที่มีต้นกระบองเพชรซากุโร่เต็มไปหมดครับ ก็ยังหาจุดที่ตั้งไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีมันมีจุดเด่นอะไรอาจจะต้องขับรถเข้าไปอีกไกลอยู่เหมือนกัน เพื่อนร่วมทางอีกสองคนบอกก็ยังไม่รู้จะหาจุดอะไรผมมาเจอซาโกลึงก่อนครับเนี่ย อันนี้ต้นซาโกโร่เล็กๆนะครับ
อืม
อาจารย์ ไปดูที่มีหนามเยอะไหมเนี่ย
มีหลายชนิดนะครับซากุโร่ที่ขึ้นเป็นแท่งเฉยๆหรือบางทีคล้ายๆมีคล้ายๆมือไม้มีกิ่งมีก้าน
แท่งยาว มีกิ่งออก
อาจ2-3แห่งหรือยาวขึ้นไปสูงเลยก็มีครับมีหลายชนิด
แนวข้างหลังเนี่ยเป็นป่าเลยนะครับ ต้นซาโกโร่นี่มันขึ้นตึบๆๆแน่นไปหมดนะมองคงเห็นนะครับเนี่ยตลอดขึ้นไปบนภูเขานั่นเลย แล้วข้างล่างเนี่ย ยังมีอีกหลายอันครับ ผมมาเจอแล้ว ผมเริ่มรู้สึกว่ากระบองเพชรอย่างที่ผมเห็นเนี่ย
อันนี้กระบองพัดไม่ใช่กระบองเพชร
<laughs> เดี๋ยวมาดูที่กระบองพัดเป็นยังไงนะครับ